อ่าสวัสดีครับ วันนี้ทางเพจเจ้าเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์นะครับ จะมาเฉลยข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะจ๊ะ เข้าเตรียมอุดม อ่า ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า a และ b เป็นคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มของสมการนี้ แล้วค่าของ a และ b อยู่ในช่วงใดนะ ก็คือข้อนี้เนี่ย ข้อนี้เนี่ยไม่ยากนะ ข้อนี้ให้เราลองจัดรูปดูนะ ก็คือมันคือ x บวกสองคูณกับ x บวกหนึ่งถูกปะคูณกับ x บวกสี่คูณกับ x บวกสามแบบนี้ถูกไหม แล้วก็บวกกับ x บวกหนึ่งคูณกับ x บวกสี่แบบนี้ เท่ากับศูนย์ถูกปะเราให้เราดึง x บวกหนึ่งกับ x บวกสี่ออกมา กลายเป็น x บวกสองคูณกับ x บวกสามแล้วก็บวกกับหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์แบบนี้ แล้วก็ แล้วอันนี้เนี่ยก้อนนี้เนี่ยมันจะได้กลายเป็น x กำลังสองบวก ห้า x บวกหกแล้วก็บวกหนึ่งนะแบบนี้ แล้วก็ x บวกหนึ่ง x บวก x บวกสี่เท่ากับศูนย์อ่ะแล้วยังไงต่อมันจะได้ x กำลังสองบวก ห้า x บวกเจ็ดถูกปะแบบนี้ ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยให้เราลอง b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ดูนะ ก็คือมันจะอยู่ในรูป ax กำลังสองถูกไหมกับ bx แล้วก็บวกกับ c แบบนี้ ถ้าเราลองเอา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ดูก็คือ ห้ากำลังสองลบสี่คูณหนึ่งคูณเจ็ดจะเห็นได้ว่ามันมีค่าเท่ากับยี่สิบห้าลบยี่สิบแปดถูกปะซึ่งมันติดลบลบสามถูกไหมแสดงว่าอันเนี้ยไม่มีคำตอบไม่มีคำตอบคำตอบเนี่ยจะเป็นแค่ x บวกหนึ่งกับ x บวกสี่เท่านั้นซึ่งก็คือ x ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งกับลบสี่ถูกไหมซึ่งช่วงเนี่ยก็จะเป็นช่วงข้อหนึ่งถูกปะเพราะว่าลบห้าเนี่ยลบห้ามันคือจุดโป่งถูกไหมส่วนเข้มๆเนี่ยเรียกว่าจุดทึบจุดทึบแสดงว่าเอานะเอาส่วนจุดโป่งเนี่ยไม่เอาเนาะก็คือไม่ถึงลบห้านั่นเองก็คือมันจะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นลบหนึ่งอันนี้เป็นลบห้าแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะไว้เจอกันข้อถัดไปครับผม